สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำลาบปลากระป๋องนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ สะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดนะคะ มะนาว ต้นหอม หอมแดงนะคะ นำผักทุกชนิดมาหั่นมาเด็ดมาซอย ตามที่เราชอบเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ นำสะระแหน่ค่ะ มาเด็ดเล็กๆนะคะ เด็ดใบออกนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ มาซอยเล็กๆได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ ซอยเล็กๆถี่ๆเลยนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ หอมแดงค่ะ มะนาวนะคะ เปิดปลากระป๋องนะคะ แล้วก็แยกระหว่างเนื้อกับน้ำออกนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ส้อมฉีกตัวปลากระป๋องออกมานะคะ ฉีกครึ่งเลยนะคะ เรามาทำน้ำซอสคลุกกันค่ะ ซอสลาบนะคะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ชูรสนิดหน่อย น้ำปลาสักช้อนครึ่งนะคะ มะนาวหนึ่งลูกค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วชิมรสตามชอบค่ะ เทน้ำราดใส่ปลากระป๋องไปเลยนะคะ เพิ่มน้ำปลากระป๋องที่เราแยกไว้สักสองช้อนนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นใส่ผักที่เราซอยไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เป็นอันเสร็จสรรพแล้วค่ะทุกคน หอมมากเลยค่ะ ทำง่ายมากเลยเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ตักใส่จานนะคะ ตอนนี้ก็หม่ำได้แล้วจ้า ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ